สวัสดีครับ <laughs> ครั้งนี้ไม่แรป นะตัวแรปมาบ่อยแล้วพักบ้างผมนะสวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะจะมา cast เกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้มาในรูปแบบ mod แล้วผมนะเพราะว่าผมเคลียร์เกมไปหมดแล้วใช่ไหมก็ถึงเวลาไปโหลด mod มาผมนะโชคดีที่ mod เกมนี้ทำไม่ค่อยยากเท่าไหร่โหลดมาก็ได้เลยก็เลยโอเคครับผมนะผมจะมาเล่น mod ซึ่ง mod ตัวแรกที่เล่นก็คือ mod ที่พวกท่านที่พูดถึงกันเหลือเกินทั้งในคอมเมนต์และในไลฟ์ครับผมนะบอกพี่โดนไก่ตัวนี้หน่อย Whitty นั่นเองครับผมนะผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรหัวระเบิดเนี่ยใส่ชุดก็เด็กแนวเหลือเกินนะผมนะแต่ผมได้ยินกิตติมศักดิ์ของทุกท่านบอกแม่งยากอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงเหมือนกันเอาไปว่านี่อาจจะเป็นด่านที่ผมเล่นไม่ผ่านอาจจะต้องไป normal หรือ easy ก็ดูก่อนว่าผมจะได้ประมาณไหนแล้วเราค่อยว่ากันโอเคโอเคมาผมเนี่ย วันนี้พักแรป <laughs> แล้วมาบ่อยแล้วพักบ้าง <laughs> มา Story Mode ใช่ไหม นี่ครับผมนะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยที่เราเคยเล่นไปครับผมนะเพียงแต่ว่าพอเลื่อนมาจะมี bonus week นี้ครับผมนะเจอกับไอตัวนี้ Whitty นั่นเองหัวระเบิดอย่างเท่ ตรงมุมขวาเขียนว่า Back Alley Blitz ชื่อเพลงก็มี Low Fight Overhead แล้วก็ Ballistic ครับผมนะไอเพลงที่3เนี่ยต้องจับตามอง Ballistic แค่ชื่อเพลงก็น่าจะโดนหนักแล้วเอาไปนว่ามาผมเปิดด้วย hard เลยอย่าไปกลัวแพ้แล้วค่อยลด <laughs> นะมาดูว่า hard ผมจะไปได้สักกี่น้ำจะถึงเพลงที่3ไหม มา ไม่แน่อาจจะฟลุก <laughs> ถึงโอ๊ะ ว่ามี cutscene ด้วย อะฉีกทำไมเอาเผาด้วย มีอะไรเลยเฮ้ยทำดีนะ mod เอะ <laughs> ดูส่งเสียง ดูนี่เสียงไม่เป็นยังไงดูคุณแฟนเรา <laughs> วิทยุพร้อม อ้าวโหมีคำพูดในเรื่องด้วยทำเล่นไป <laughs> ใครอ่ะ ปี๊บปะปี๊บ <laughs> เธอสองคนนี่เหรอ พวกเธอสองคนปล่อยฉันอยู่คนเดียวได้ไหมฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ถึงแม้หน้าตาฉันจะโคตรเด่นก็ตามหัวเป็นระเบิด ปี๊ปอปี๊ปี๊ปี๊ปอปี๊คุยรู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> ฟังให้ดีนะฉันไม่ได้อยากจะ หาเรื่องอะไรคืนนี้โอเคป่ะปล่อยฉันไว้แล้วเราจะไม่มีปัญหา ปี๊ปอปอบาบสกีปุ๊บ <laughs> ไอ้นี่ พูดไม่รู้ฟังต้องโดนมาแล้วผมนะ let's go คุณแฟนรอบนี้ <laughs> ถือพร้อมโอเค อ่ะเราเปิดก่อนเหรอ โหไม่ชินเลยปกติศัตรูต้องเปิดก่อนโหแล้วดูเสียงแม่ง เสียงมันเหมือนตอนลีดกีตาร์ผมนะ ค่อนข้างจะเท่ใช้ได้เหมือนกันมา ออกแนวป๊อปผสมล็อกเหมือนกันเนี่ยเสียงลีดกีตาร์แม่ง แต่ตอนนี้ยังพอไหว ความเร็วประมาณนี้เพลงแรกถือว่าเปิดมาเซิร์ฟโอ้โอ้โอ้ ตัวบอกไหวปุ๊บนี่ตัวเริ่มตาลายเอ้ยมันจะมาคือแบบมันมาแบบ <laughs> ไม่ตั้งตัวเลยแค่บทจะมาก็มาด้วยแหละอ่ะ โอเค ผมว่าแม่งตอนแรกมาช้าแบบนี้ตอนหลังแม่งต้องมาโคตรรัวแน่เลยเคผมไม่ไว้ใจหรอก ทุกท่านแม่ง spoil ผมซะเยอะขนาดนี้ว่ายากอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่เชื่อหรอมันจะง่าย <laughs> เพลงนี้ก็ คูลใช้ได้ โอเค เสียงเองนี่ก็ล็อกใช้ได้เนี่ยน่าไปร้องเพลงแนววักวัก โอ้พลาดไปหน่อย เอาเฮ้ยเนี่ยมันชอบมาแบบงงๆกำลังรอจังหวะอยู่โน้ตมาในเมื่อไหร่ฟัก ตีตี ปาเปโปเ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 รป ปาปาเป ปาปูปิด ปาปูปีปูดปีดปีปูด โอเค เพลงหนึ่งถือว่าเปิดงานกันชิวๆผมนะพอได้พอได้ มา ต่อ เพลงสอง เข้าใจแล้วเข้าใจว่า ปรีปะรปะเปียบเข้าใจได้แหละ <laughs> แกนี่พยายามที่จะกดดันให้ฉันต้องเอาจริงเหลือเกินไอ้หนู ปี๊บสกูบีปุ๊บ <laughs> ถ้างั้นทำไมแกไม่ตายไปซะก่อนล่ะฮะ ปีกระตูสกูปุ๊บ อย่าให้ฉันต้องเอาจริงนะเว้ยนี่ไม่ได้ขู่ เพลงที่สองยังไม่เอาจริงไม่ใช่ใจเย็นนะ กูจะตายแต่เพลงที่สองใจเย็น <laughs> มา เอาแล้วมึง นี่เพลงที่สองเนี่ย พอไหวพอไหว มันมารัวแต่ว่าโน้ตไม่ได้งงมากขนาดนั้น โอ้บ่อยโอ้บ่อย แต่ถ้ามันรัวกว่านี้เมื่อไหร่แล้วก็ตูจะตายแน่นอน เพลงมันเท่ใช้ได้เนี่ย อ๋อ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 ปะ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 โอ้โอ้โอ้เอาแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วปั๊บ และคือโน้ตที่แม่งล้อกับโน้ตที่ผมได้ไม่เหมือนกันด้วยนะลอกลายไม่ได้เลยเค ปกติโน้ตมันจะคล้ายกันไงเลยจ้องลอกลายอยู่ แต่เท่าที่ลองเล่นดูนี่แม่งไม่เหมือนกันเลยเค ต่างคนต่างร้องจริงเริ่มรัวเฮ้ยมึงรัวไปเปล่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นใจเย็น ตัวเอกบอกไม่รัวขนาดนั้น โอ้โหโอ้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 มึงเริ่มแล้วมึงเริ่มแล้วมึงเริ่มแล้วมึงเริ่มมึงเริ่มมึงเริ่มแล้วโอ้ยกูยังรอดเคยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วใจเย็นใจเย็นที ปั๊บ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 ได้ลืมตัวหนึ่ง ผมแม่งเบลออยู่ผมเนี่ย ต้องซ้อมไปสักแป๊บหนึ่งกว่ามันจะเข้าที่รู้สึกว่าพลาดตรงง่ายๆบ่อยจังปะ เฮ้ยโอ้โหดูแม่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้แม่งมาซะรัวเลยพระเอกบอกกูไม่ตามเฮ้ได้เอาที่ต้องการมันยังจะมีรัวต่อใช่ไหมตอนท้าย โอ้ยเริ่มงงเริ่มงงตาเริ่ม <laughs> เบลอผมนะพอมองโน้ตนานๆตาจะเริ่มเบลอเรื่อยๆเบลอเรื่อยๆมันจะเป็นตอนที่ผมเล่นเพลงครั้งแรกผมยังไม่รู้จังหวะผมจะมองแต่โน้ตอย่างเดียวไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรสนใจจังหวะเท่าไหร่มันก็เลยพลาดนะผมเนี่ย ดังนั้นต้องฝึกนิดนึง มาขออีกรอบหนึ่ง มันพอไหวผมว่าอันนี้ไม่ได้ยากเท่าของอีแม่อยู่ดี มันพอกดทันต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคุ้นกับจังหวะมันจะพอกดทันอยู่ นะตอนนี้ถือว่ายังโอเค แต่ผมว่าเพลง3นี่น่าจะเล่นไม่ได้แน่เลยถ้าเกิดว่าเพลง2มันยังไม่ยากที่สุด ทำอะไรเฮ้ยกอดแดมิดเปิดมาก็เน่าเลย ปิดปาปิดปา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  มันพลาดได้ยังไงวะ โอเค เริ่มกลับมาอยู่ ปาปีปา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 โอเค ปาปีปีปีปาปาปี ตอนนี้ต้องสะสมไว้ก่อนที่มันจะรัวปั๊บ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 โอ้ชิตอาโอแมงเริ่มจะรัวมาเกินไปไม่แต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 ่ โอเคเริ่มจับจังหวะได้หรือเปล่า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  เนี่ยเริ่มมาอยู่มันก็จะรัวพระเอกบอกใจเย็นๆตัวค่อยๆสโลว์แป๊บ แสดเฮ้ย Let's go. โอ้ โอ้ จังหวะที่มันรัวมากๆผมกดไม่ทันไม่ใช่อะไรนิ้วตุกกดไม่ทันฮาน ตอนนี้มันมาซ้อนกันเนี่ย กดยิกยิกกดไม่ทันติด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  ปั๊ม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  พลาดได้ยังไงวะเนี่ยมาพลาดจุดง่ายๆจะแย่เนี่ยปั๊บปั๊บเริ่มรวยอะปั๊บปั๊บ นางเอกสาวแล้วก็เซิร์งเพลินเหลือเกินนะเราไม่ช่วยอะไรกันเลย <laughs> ไอ้บอกสาวบอกให้ช่วยอะไรคะ ดูก็แดนของหนูไปค่ะ อ่านไปเลย โอ้รอดโอเค เรามาถึงเพลงที่3จนได้ผมนะ ฮู้ เอาไงต่อ Whitty ตัวยังไหววะรอดมาได้โอ้ เริ่มจะไม่พอใจมีปลาไม้ทิ้งแม่งใจเย็นใจเย็น อะไรโอ้โหนี่แม่งวากเลยผมนะผมบอกแล้วแม่งเหมาะเพลงวาก ใจเย็นอย่าเพิ่งดีโอโอ้ พอทันที พวกมันเอาของของฉันที่เคยมีไปหมดเลย ฉันน่ะต้องถูกสาปให้อยู่ในวังวนที่ไร้ที่สิ้นสุดของการวิ่งหนีและก็ซ่อนตัวในสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ แกนี่มันเฮ้ยและก็ไอ้สิ่งสกปรกที่แกเอามาในโลกใบนี้นี่มัน อะไรวะปี๊บปูป้าปูปี๊บ <laughs> ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรัวนะ <gasps> โอ้โห no no <laughs> ว่าแล้วแม่งต้องโหด มึงเอ้ยกูจะรอดไปได้ไงวะเนี่ย ตายตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับยังไม่ได้ไปไหนเลยโหแล้วกูต้องดู cutscene ทุกครั้งที่กูตายเลยใช่ไหมเนี่ย เราว่าผมว่าน่าจะอยู่กันอีกนานผมเนี่ย ใจเย็นๆมาจะมาก็มา แม่งเอ้ย นี่ตอนแรกๆก็เนี่ยแม่งมาซะโอ้โห โอเคนี่เป็นเพลงที่รัวที่สุดที่ผมเคยเล่นแล้วจริงๆด้วยแม่ง โอ้ โอ้กดไม่ทันน่ะคือเห็นนะแต่กดไม่ทัน คือแม่งโยกแล้วแม่งก็กดแบบยิกๆคือแบบบางทีนิ้วผมกดไปทางซ้ายเงี้ยมันมากดลงไม่ทันมันตบซ้าย นิ้วกูจะพันกันนี่ฮะเอ้ย นี่ถ้าไม่ไหวนี่ต้องออกไปเริ่มใหม่หมดเลยป่าวะ มันมี free play อยู่บอกว่าเพลงนี้จะมีในโหมด free play พอจะปรับเป็น normal แทนทำไมไม่ไหวจริงดูแล้วน่าจะไม่ไหว <laughs> ไม่เห็นแววตายแต่แรกแบบนี้ยังไม่เข้าท่อนฮุกท่อนอะไรฮะเอ้ยมันก็โหดเกิน โอ้ โอ้ โอ้แม่งมือผมแม่งลั่นกดตัวข้างบนมันไม่มีปุ่มบนหรอกแต่ว่านิ้วมันไปเองเห็นมันรัวแล้วแม่งแบบว่า <laughs> มันเกร็ง เผลอๆถ้าผมจะผ่านผมต้องเล่นแบบ easy <laughs> จากที่เคยผ่าน hard มาได้ทุกเพลงครับผมนะเฮ้ยเพลงหนึ่งเพลงสองผ่าน hard ได้มันก็โอเคเว้ย แต่เพลงนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีทาง hard ได้โดยฝีมือผมตอนนี้ <laughs> เฮ้ยตายแต่แรกเลยมึงจะทำยังไง ขออีกทีถ้าเกิดผมตายผมต้องออกไปเล่น normal จริงว่ะเผื่อ normal กูก็ไม่ผ่านเชื่อไหม ถ้าเพลงมาระดับนี้นะ normal กูจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> แต่ hard ดูแล้วหมดหวังมากครับผมนะขออีกสองรอบขออีกสองรอบถ้าไม่ไหวจริงๆเราค่อยไป normal อ่านมึงเอ้ย เอาไว้ผมฝึกปรือฝีมือกับ mod อื่นแล้วเราค่อยกลับมาที่นี่ โอ้ยบ้านี่ผมยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยอยู่จุดเริ่มต้นเนี่ยแม่ง จะตายเนี่ย โอ้ โอ้ คือโน้ตมึงไม่มีอะไรนอกจากรัวไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยเคเอ้ย เมื่อกี้ไปได้ไกลขึ้นนะ แต่คือแบบ คือเวลาต้องกดรัวๆแล้วเปลี่ยนสลับลูกศรอย่างฉับพลันมันไม่ชินมันไม่ทันน่ะ ไม่เคยเจออะไรที่มันต้องขนาดนี้ <laughs> มันเลยแบบว่าไม่ชิน คือมันหนักกว่าคุณแม่ไปหลายโขแล้วผมเนี่ยผมมองไม่เห็นแววเลยเคเอ้ย มันเป็นไปได้ไหมต้องลองดูอีกที มือคือผมต้องแบบ โอ้ โอ้มาแล้ว โอ้ โอ้โอ้ มึงพอมึงพักบ้างได้ไหมมึงจะรัวอีกมึงจะรัวทั้งเพลงเลยใช่ไหมมึงจะรัวทั้งเพลงเลยใช่ไหม มึงพักหน่อยก็ได้นะ นิ้วแบบว่าพอเริ่มรัวๆไปเรื่อยนิ้วมันจะเริ่มเกร็งเกร็งเกร็งแล้วมันก็จะเริ่มหมดแรงแล้วมันก็จะแบบมันก็จะรัวอยู่นั่นแหละเฮ้ยพักบ้าง <laughs> เพลงมีช่วงพักมั่งไหมเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะไปลอง normal รอบหนึ่งถ้าไม่ผ่านก็เพ่นกัน <laughs> ยอมจริงผมเชื่อพวกท่านแล้วผมนะแม่งโหดจริง ผมนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ โหพลาดรัวมากเกินไปหน่อย ช่างแม่งโอเคออกก็ได้ มีใน free play ใช่ไหมเพย์นั่นแหละบาลาสติกใช่ไหม ไหน อย่าบอกนะไม่มีโอเคนี่ไงบาลาสติกเป็น normal นะผมนะมา <laughs> เอ้ย มาเอาเลยเหรอ่ะมันมี cutscene โอเคง่ายดี นี่ normal เนี่ย เฮ้ normal รู้สึกเหมือนไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> แต่พอไหว นี่ normal แล้วเหรอ ไม่ก็ยังรวยนี่ โอ้ โอ้ ใจเย็น กูกดที่ normal กูยังตาย มันง่ายขึ้นผมสังเกตว่ามันง่ายขึ้นมันลดตัวโน้ตลงไปบ้างไม่เยอะ <laughs> แสด เออ โอ้ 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 มันจะตายใน normal เดี๋ยวแม่งเอ้ย โอ้ การที่ผ่านหายมาต้องจะตายใน normal ชีวิตตัวนี้อัดสูจริงๆพอก่อนโอ้ยนิ้วกู ปั๊บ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 อันนี้พอไหวปั๊บปั๊บปั๊บวัดปั๊บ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 โอ้ยผ่านไปตัวหนึ่งปั๊บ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 โอเค ปั๊บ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  ปั๊บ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 จะรวยนานไหม โอ้โห แม่งเอ้ยถ้ากูเล่น hard กูจะผ่านตรงนั้นได้ยังไงวะดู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 มันดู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 มัน จะมีทางผ่าน hard ได้เหรอถ้าแม่งงูรัวขนาดนั้น เอาแล้วแล้วแล้วนี่ normal เฮ้ย normal เฮ้ย <laughs> What the fuck ถ้าเมื่อกี้เล่น hard นะ เฮ้ยบ้าแล้วนี่ normal นะเว้ยไอ้เมื่อกี้คืออะไรวะเนี่ย มากำลังมาพอได้นะสักพักอยู่แม่งก็รัวขึ้นแบบงงๆตั้งตัวไม่ทันก็ตาย ผมนี่ไม่รู้ทำไงผมนะไม่รู้จะว่าไงเลยแม่ง โอ้ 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 ถ้าตอนนี้ยังแย่ตอนตรงนั้นนี่ไม่ผ่านไม่ได้เลยเนี่ย คือผมต้องเอาให้คล่องตั้งแต่ตรงนี้เลยอะถ้าตรงนี้แย่นี่ตรงนั้นไม่มีทางผ่านได้ โอ้ย ตอนนี้เก็บให้เต็มไปเลย โอ้ย เอาเผลอไปตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วแม่งเอ้ย มันจะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแบบโอ้ ผมเริ่มจะเห็น pattern แล้วคือมันจะไหลเรียงไปมาไหลเรียงไปมา เอาเป็นว่า part นี้ผมยอมไปก่อนแล้วกัน part หน้าจะมาล้างแค้นผมมองว่ามันเป็นไปได้ใน normal hard นี่เป็นไปไม่ได้สำหรับผมตอนนี้ normal ยังเห็นทาง ผมเริ่มจะไปได้เรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆใช่ไหมตอนเล่น normal นะ normal ยังพอจะเห็นทาง hard เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาลองต่อผมจะผ่าน normal ได้ไหม hard คงไม่ผ่านดูแล้วแม่งยากจริงผมเชื่อแล้วครับผมนะ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจผมแล้วคนให้ผมนะถ้าเกิดใครรู้เล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอ goodbye หมอน good night <laughs> พิว